มันเป็นจังไดก็เลขนะ
ข่อยบางเที่ยมันก็ ว่ามันเข้าเก็บหวดแล้วเจ้าของบ่ซื้ออัน ซื้อสมมุติซื้อหนึ่งมัน ซื้อ32แม่นบ่ มันออก31สิบัดนี้ได้ลืมบักรูด
โอ้ให้ว่าเซียนเลขวิ่ง
เลขวิ่งก็ได้
คันเม็ดเดียวมานี่ให้ว่าหาตัวจับบ่รถ
เม็ดเดียวนี่คือได้รถ ตาม ตา18นั่นบ่ ก็เฮ็ดเขาบอกว่างวดนี้มา8เด้อ
โอ้ฟันเลย
ฟันเลยว่ามาในงวดนี้มา8บัดนี้ไปซื้อหยังล่ะไปซื้อบ่ซื้อรูดดิ บ่วิ่งบ่รูด
มันเปลียงเงิน
มันเปลียงเงิน
ซื้อตัวเดียว
โอ้มันเปลียงเงินมัน
ออกมาพันออกลีๆกัน
ออกใกล้ๆ
<laughs>
บาดนี้พัน ได้8ก็ออก18
โอ้
แม่นบ่ โอ้มันเป็นจังซี่กูเจ้าวิธีไหนเนาะกับมันเด็ก
บ่ เลยมาจับทางใหม่
จับทางใหม่บาดนี้ งวดวังหันมา ได้เก้า ได้เก้าก็ได้ยกเขียนใส่กระดาษเอานี่ตัวอย่างบ้านจุ่มสีประเทศแบบนี้ล่ะ
โอ้
เขียนเอาเด่นเก้าแล้วงวดนี้แล้วไผสิจังไดก็เฮ็ด
ยกให้เขาเจ้าเบิ่ง
เขียนกระดาษสี่เหลี่ยมเป็นบ่ล่ะยกเก้าเอาเก้างวดนี้มาเก้าแน่นอน มาแบบอะไรเก้าเป็น19
เป็น19
เป็น19
ตั้งแต่เฮ็ดสูตรนี้มาโดนปานใดแล้วไอ้
โอ้ยตาเฮ็ดมานี่ก็หลายเลยดิ ก็ว่ามันคันมันเป็นบักลวดเอานี่ว่ามันถูก
รวยแล้ว
รวยแล้ว โอ้มันลอยกูเสียเงินบาทนี้เริ่มเล่นบักลวดบาท
รูดเอากำไรหน่อยก็ยามัน
หน่อยก็ดีก็เฮาบ่ถือ
ให้ว่าตั้งแต่เปลี่ยนสไตล์มารูดนี่ให้ว่าถือสุงวด
ถืองวดตามแนวมึง
เอาหิฟ้าวรูดให้หมู่เบิ่งบาดนี่ งวดนี้ก็เฮ็ดแล้วไปที่นี่
งวดนี้เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วนั่น ได้สาม
ได้สาม
ได้สามงวด
ตัวเดียวคอโล
ตัวเดียวหาตัว
โอ้ยคันมาสามเอาสี่ใส่เลยเด้อ
บัดนี้ได้ว่าเอาแต่รูดสามเลย
รูดสาม
รูดสาม
มีตัวมักเป็นพิเศษบ่ในกรณีที่เฮาได้สามมาเป๊ะนี่เฮาสิหาตัวอื่นมาใส่สามนี่สิว่าหลักหยังหลักร้อยหรือหลักสิบ
สามนี่เอาเป็นสมมติมันเป็น37 เก้าสามเป็นหลักสิบ
คันรูดมัน20ตัวพุ่นเด้ออ้ายเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อ
ทั้งหน้าทั้งหลังสิ
ทั้งหน้าทั้งหลังน่ะทั้งกลับน้ำหน้า
แม่น20ตัว
แต่ว่าเพิ่นว่าเลขไอ้ สมมติว่างวดนี้ได้สามเนาะ สำหรับตัว เจ้าน่ะเจ้าว่าจำกัดหลักบ่ว่ามันอยู่หน่วยหรืออยู่หยังมันสิได้น้อยตัวลงนะ
โอ้คือสามนี่ให้เป็นหลักสิบ
สามให้เป็นหลักสิบมั่นใจ
มั่นใจว่าหลักสิบ
มีบ่บางงวดที่เฮารูดแล้วบ่กลับจังสิมันมาอยู่หลักร้อยไอ้มันมาอยู่หลักหน่วยจังซี่ มีบ่
บ่
คันว่า10ฟัน10คือ10
เลยคันขาดก็ขาดจดเลย
บ่เสี้ยนหลักสิบตัวนี้ว่าไง
หลักสิบบางหันเป็นบ่ย้ายท่ามันทำเป็นอะไรตัวน้อยให้ข่อยไปเรียกเมื่อไรจะให้
พอแล้วเสี้ยนหลักสิบบาทนี้เนาะ โอ้ยจังแล้วข่อยหาเสี้ยนหลักสิบนี่ว่านพลิกแผ่นดินเดี๋ยวนี้น่ะ หลักหน่วยข่อยมีแล้ว
ว่า
หลักหน่วยข่อยมีได้มาแล้ว
แม่นบ่
ข่อยต้องการหาเสี้ยนหลักสิบคันได้หลักสิบซ้ำถือแล้วเลข
อ๋อ สิบหลักสิบนี่คือเอาสาม
อืม
วันบางหันบอกยายท่าคันเจ้าซื้อเลข ตัวไหนก็ยาเจ้าเอาศูนย์ไม่หนา
อืม
นั่นบ่
เนี่ย
เจ้าศูนย์ไม่หนาเจ้าศูนย์ไว้ข้างหลังไว้ข้างหลังเจ้าบ่ต้องซื้อเพราะมันบ่ออก
บ่
เออบอกกับเรา เรามาหันกันโอ้ยเขา เจ้ารูดมาแล้วเด้อ มานี่อ้ายเป็นเขียนถ้า08ให้เราแม่นบ่ล่ะ
อ่า
09เจ้าเสี่ยวเก่าว่าเอาก็แล้วแต่เจ้าเด้อ
โอ้หมายถึงบอกเราโลดเลย
บอกเรารูด
แต่ว่าเขียนให้บ่เบิด
เขียนให้บ่หมดแต่ว่าอาจมันสิหัวเด้อคันมันหัวหัวเป็น 09บ่ได้บ่มั่นใจเลยนำไปหา
อ่า อืม
ลูกสาวเรา
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยไปรูด เอาเก้าเขาใส่อีก
บ่
09
เอางวดวังหนึ่งนี่เด่นหลักสิบจังไหนมันออก09เด้วงหนึ่ง
ก็หน่วย10เนี่ยเขาก็ศูนย์อยู่หลัก10เนี่ย
โอ้เด่นศูนย์บอกงวดวังหนึ่ง
เล่นศูนย์ว่าหัน
โอ้งวดวังหนึ่งเด่นศูนย์
ว่าหันเล่นศูนย์
แต่ว่าเอาเก้ามาจับใส่
เอาเก้าจับใส่
เออว่าสันคือ
รูดให้มันสุดซะว่าซั่นเลข10ตรงนะว่าซั่น
บ่ บ่
บัดนี้ตัวศูนย์นี่เอาไว้ข้างหน้า
เอาศูนย์ไว้ทั้งหน้า ศูนย์ทั้งหน้าก็คือหลักสิบนะ
หลัก10
อืม
ออกมาแม่นยังหรอเลขล่างกับ09โลนบ่
09แล้วเนาะ
โอ้ย
สูตรนี่เป็นล่างหรือเป็นบนบัดนี้เอา
อันนี้ส่วนมากจะเป็นล่าง
เป็นล่างส่วนมากสิมาล่างแต่ว่าก็ป้องกันไว้เพื่อความบ่นั่นก็
อยากมาล่าง เขาก็บนล่างไว้
บนล่างไว้
บนล่างไว้
หรือผู้ใดได้หลักหน่วยเด็ดๆนี่เอามาใส่กะ
แล้ว
ตามสะดวกเลย
ตามสะดวก
แม่นบ่
แม่น
โอ้จังแล้วบัดนี้ข่อย
คันสมมติว่าเฮาโอ้บ่มันมีศูนย์หารเป็นบน
นะ
ก็บวกไป อันนั้นมันบ่แน่นอนจักคนดอกแม่นบ่
อืม
ลางเที่ยบนเป็นบนเขาก็ได้คือเอาเงินมาบ่ล่ะ
บ่เอาบัดนี้ลองจับคู่ด้วยเจ้าในส่วนเจ้าสามหลักสิบนี่เนาะสามวิ่งหลัก วิเอาหลักใดก็ว่าแต่วิ่งมันมาหลักใดมันก็ได้คือเอาละเนาะ
เออเออเออ
บัดนี้ลองจับคู่เบิ่งด้วยบัดนี้ ว่าตัวใดเป็นตะมักตัวใดบ่เป็นตะมักหรือในกรณีจังไดมีกระดาษบ่ให้เล่าจังหน่อยนี่เดี๋ยวเฮาค่อยมาลอกเส้นนี่กระดาษให้เล่านี่
อ๋อ
เอานี่เอา เขียนให้แน่เพราะว่าสิได้โชว์ FC สิได้เว้าสู่ FC ฟังนะว่าเป็นจังไดมาจังไดเอา รถก็หลายหลายแล่นไกลไปไกลมาอยู่รถก็ได้ มันอยู่ข้างถนนพ่อพี่น้อง ข้างถนนถนนสี่เลนโอ้ อุกอัง แต่ว่าตอนนี้เขาก็แล้วสองเลนอีกสองเลนเพิ่นยังบ่มาเฮ็ด เอาตัวเน้นๆเดี๋ยวขึ้นมากนะสมมติว่าสามที่จับใส่หยังเอาจักคู่
เอาอันนี้เอานี่สมมติว่า คือว่าสามนี่ ตัวเน้นมันคือมีอยู่สามตัวนี้
เออเอาโชว์ไว้โชว์ไว้ครับ
สามตัวนี้
ตัวเน้นแม่นวะ
ตัวเน้นมัน
แต่ว่าคันผู้ใดรอบคอบกะลูดซะ
รูดซะ
นะ
คันผู้ใดกันมัน
กันแต่ว่าผู้ใดมักตัวเน้นลงทุนหน่อยเอาจังซี่
เออกะว่าเฮาทุนหน่อย บ่อยากลงทุนหลายแม่นบ่
ครับ
เฮา เอาสามตัวนี้โลด
ให้ว่า35 37 39มีเท่านี้
มีเท่านี้
คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลด
ออกตัวใหม่
เออแม่นนี่ดี
แสดงว่าเขาเออ
หันมาทางนี้น้ำเนี่ย เอา
โอ้ขึ้นพ่อกับฟ้าตะกี้เนี่ย
พ่อเสียน้อย
เออ
วิ่ง3หลัก10
เออสามหลักสิบ
ล่างได้บนได้
เออล่างไปบนได้
ครับ
คันเฮาว่าโอ้ยอยากให้มันกัน ว่าอยากให้มันหัวจากอะไรก็รูดยาวเลยเอาจาก0 0 09
09จังไหนสาม
เออเอา39เนี่ยขึ้นไปหา
03
03เลย เอออัน30
30ฮอด39
เออ30ฮอด39มันเมากลับมันอยากลงเนาะ
30ฮอด39แต่ว่าผู้ใดคันได้หลักสามไปแล้วนี่สิไปจับ ในลักษณะใดคันมีโตเด่นหลักหน่วยมาเอามาใส่เลย
เออ
รับประกันว่าบ่พลาด
รับประกันว่าบ่พลาด
คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่
โอ้ยแสดงว่าเขาหมุนมาถึงเข้าแล้วแม่นบ่ แล้วเทียมมัน
อันนี้ก็เว้าหยอกกันซื่อๆดอก
อันนี้บ่
แต่ว่าเว้าเพิ่นว่าได้ยินกิตติศัพท์อยู่ ตั้งแต่ยายนางก็ได้มาปรึกษานำ
บ่
ปรึกษาหลักนำเจ้ามันบ่
เออ
เห็นเจ้าว่าบ่
นั่นน่ะ
นะ
เอามื้อนั้นไปพ้อกันแม่นบ่
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
เออ
ไปพ้อกันแล้วว่าตัวน้อยเอาได้ตัวใดงวดนี้ว่าซั่นข้อยก็ได้เก้าเนี่ยว่าซั่น ชุดมันออก19เนาะ
ครับ
ข้อยว่าบ่แม่นนะเออบ่แม่นก็เอาก็ฟังข่อยแน่แล้วก็ฟังเจ้านำ
เออพิจารณาใช่กันเอา
เออลางเที่ยหามันอาจจะแม่นของข่อยคือแม่นของเจ้า
เฮาบ่ได้ไปอยู่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเนาะ
บ่
เออ
บาดนี้งวดรุ่นมาอีก แล้วมันออกคือกันมาล่ะมีเก้า งวดนึงอีกก็ว่าได้แปด
เออ
มันหลายเที่ยเนาะมันคือบ่ได้ไปเฮ็ดไว้มันก็บ่ได้เก็บไว้
เออก็บ่เป็นหยังเฮาเอางวดนี้ให้มันถือก็พอ
มันเลี้ยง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 เติบ ชุดที่แปดก็มันว่ามันนั่นมาซื้อ28
เอาง่ายๆว่าคันติดตามเลขทั้งเซียนน้อยไว้ตลอดเนาะ คือตลอดตลอดนี่ให้ว่าเอาง่ายๆได้หลายก็เสีย
ให้สมมุติว่าสามเนี่ยมันว่าคันมันมางวดนี้นี่ ก็คือว่าคนสิมาหาหลายคนอยู่
บ่
ความคิด
เออ
จังยายนางจอยเราก็อยากได้เบอร์โทร
ครับ
ไผละบาทผู้หนึ่งเอาเบอร์โทรให้แน่ก็ได้เขียนให้เพิ่นเป็นว่า เอาให้มันถึงวันนี้จังยายเขียนแล้วก็สละ
อ่า
สละลงทุนไปแล้ว1,000แล้ว
ครับผมรูดนี่
เออรูดแล้วก็มาเอาแล้วก็ไปซื้อพร้อมกัน
มาข่อยบ่ไอ้ข่อย
ยายค่ากัน
ข่อยก็ได้ยินอยู่หลายคนเว้าอยู่ ว่าเซียนน้อยเด้อคันเว้าเพิ่นว่ามักเลขตัวเดียวไปหาเซียนน้อยเอามากก็มาหลุดมานั่นหลุด
เมื่อเช้า
แต่ว่าบัดนี้ พอดีนี่เนาะ คันตามก็ตามตลอดเด้อเพราะว่าลังที่มันก็มีหลุดอยู่แต่ว่าหลุดก็หลุดงวดจังซี่นะ
แม่น เออเออเออ
หลุดงวดงวดล้วนมากกับเขาคือมาคิดสรุปแล้วกำไร คันตามตลอดเด้ คันเฮาบ่ตามตลอดนี่ ตามพุ่นตามพี่เนี่ยคือข่อยนี่ว่าซื้อถ้าขาดทุนไปนะ
อืม แม่น
เพราะว่ามันตามหลายหมองเด้เนี่ยบัดเลขเจ้าบ่ถึงวันนี้มาเศร้าตามเจ้าไปตามทั้งพุ่นซะไปตามทั้งพุ่นเลขเจ้าเข้าอีกเลยอ้าวแล่นตามหน้าตามหลังมันก็เลยเป็นช่องว่าง
อืม เขาเออเขา
แมนแมนแมน
มันเลยเป็นช่องว่าง
ครับ
การที่จริงแล้วเนี่ยคันตามเส้นใดที่เพิ่นเคยเข้าเรื่อยๆนี่ในส่วนเลขวิ่งเนี่ยเนาะ เฮาตามตลอด ตามตลอดแม่นงวดนี้บ่ถึงงวดรุ่นก็ตามตองสินะ บ่มีเสียรับประกันมีบวกแน่นอน
เอาคิดว่าเลขสามตัวบ้านที่คันมันเข้าก็ได้ก็เพียงว่า937
กำไรแน่นอน เอ้ามีให้สามตัวพร้อมบ่เอาเขียนนะเขียนนะ บาดนี้เขียนนะ
937
เขียนให้นำเนี่ยมีสามตัวพร้อม โอ้คันมาสามตัวนี่คิดว่าสิมา937งวดนี้เนาะ
937หรือว่า935ประมาณเนาะ
บ่เขียนต่อหลังกันไปหั่นขีดกลางจัด หั่นละ935เขียนหนังสืออีสายนะอ่ะเรียงมา
เขียนใส่แต่ว่างามอยู่ดิแม่นบ่
งามอยู่งามอยู่โอ้ยก็งามแต่ตัวหนังสือตะกี้ไปเป็นคู่บ่เหรอ
ย่องย่อง <laughs> โอ้เขาไล่ออก
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เกิดว่าคันมันอาจจะเข้าได้สามตัวคือมาตัวนี้
ครับ
คันมาตัวนี้ก็คือได้ตัวนี้พร้อม
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
เนี่ย37กับ35นี่คือว่า
มั่นใจนี่ก็คือ937 935ขันมาบนเนาะ
เขา คันมาบนเขานี่
ขันมาล่างก็ติด3ใน3คู่นี้แน่นอน
ติดสามคือเก่าขึ้นว่านี่อ้อกยากอยู่มันมีบนมีล่างนะ
โอ ครับ
เขาจะได้ตัวนึงกันมันเป็นเงินคือเขา
ขันวิ่งนี่คือวิ่ง
วิ่
ไปเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
งสามไปเลย
ไม่เข้าบนก็เข้าล่าง
เออ
บางที่บ่เนี่ยแหล้วอาจจะติดทั้งบนทั้งล่างนี่ว้ายก็เนาะ
อืม ฮะ
ติดทั้งบนทั้งล่างนี่บ่ธรรมดาแล้ว
แม่นนังเทียมันอาจจะเป็นบนเป็นเฮาก็ว่าที่เป็นบนละไผก็หวังมาบนเพราะว่าสิควบสามตัวได้เป็นล่างก็ยังดี
ครับ ครับผม ครับ
แม่นบ่ล่ะก็เป็นเงินได้
ครับ
เอายกขึ้นยักน้อยนะครับบัดนี้
พี่น้อง
ฮะ โอเค
ตามเฮ็ดมากก็ว่าพลาดยากอยู่นั่นล่ะ
แงกๆมาทางนี้จักหน้อยนะครับ
ถือจนได้ซื้อนะผู้ตามนะ
เออ
ผู้ตามนะถือจนได้ซื้อนะ
เออ แม่น
วิ่ง 3เน้นไปที่หลัก10นะครับ
ฮะ
เออล่ะ
จับให้แค่3หางกูเลยบ่มัก3หางนี่ก็ไปหาจับเอาหลักหน่วยแข็งๆครับ
มาแต่ทางใหม่
เออ
มาทางใหม่มาใส่เอา
ให้ว่าผู้ใดมีหลักหน่วยเด็ดหิฟ้าออกมาใส่
ครับ
เอามันใส่สามเลย
จัดไปเลย
เออ
งวดนี้เนาะ เอาก็ชัดเจนตัวเนาะ
เออชัดเจน
บาดนี้ก็จะรบกวนพ่อเซียนหน่อย
เออ
เนาะทำนี่เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ขอบคุณนายหลายๆครับขอบคุณหลายๆครัับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
โชคดีให้ ตามที่เฮาคิดให้พี่น้องเฮาระมับเรื่อยๆนำ
สาธุ